พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ อันนี้พ่อตาค่ะ มื้อนี้งัวหน้าค่ะ หน้าหลอง งัวจะออกลูกค่ะ พี่น้องมาเบิ่งงัวออกลูกนำกันค่ะ มาเบิ่งดูว่ามันเป็นจังใด แม่ที่ลูกที่สองแล้วมั้งน่ะตา เนาะพี่น้อง
กำลังจะออก
กำลังจะออกนะคะ พากันลงกัน พ่อตาสองคนลงกันว่าตัวแม่ตัวผู้ซั่น ตัวแม่ติ เจ้าว่าตัวแม่
เออ
น้าหลองว่าตัวหยัง
อันนี้
อยากได้ตัวใด
มันส้นข้างหน้าเก่งๆ ว่าตัวผู้อยู่
<laughs>
ตัวใดก็เอา ตาน่ะ ตัวใดก็เอา พอจะไม่ได้
ขากำลังออกมาค่ะ หมอตำแย พี่น้อง หมอตำแยมาเฝ้าละ
หมอตำแย หมอตำแย
หัวออก ก้นออกก็ออกได้เบิดติ
ออกได้เบิด ก้นออกก็ได้ เอานอน นอน เบง เอาเบง โอ้ ซอยลูก ซอยหลาน ซอยโอด ซอยลูกช้าง ลูกม้าเลยฮอน ยาฮอนนี่ก็ได้ เอาเบง ละเบง เอาเบง เอา เอา เออ ออกมาก่อน ออกมาก่อน ออกมาเบง เบง เอาเบง เอาเบง ใกล้ละ เบง เบง เออ เออ เอาเบง มา
ออกแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวผู้ตัวแม่
ยัง เบิ่งดู
ลุ้นดู ตัวผู้ตัวแม่ ตัวแม่อีหลี ตัวแม่ พ่อตาเต้นโซ่แม่ พ่อตาเต้นมา เต้นมา ตัวแม่ ตัวแม่
เอาเร็วเถอะเนาะ
ตัวแม่
โอ้ พยาบาล พยาบาล แม่มันเรียบ เออ ว่าเอาใส่เฟืองมันแม่นบ่ล่ะ
ห่วย ดีกว่ากิน อีเบะ
บ่เป็นหยัง
ดินมันแฮงสิแปดติ
ตัวนี้บ่เป็นหยังเลย ที่ห้าจะหวงเขาซ่อมใหม่ๆ
รถของเราเครื่องน่ะ มันบ่
ยาย
แสดงว่างัวตัวนี้ออกง่ายเนาะ
เออ บางก่อนหั่น เบิ่งโครงสร้างมันนะ หีมัน คันบ่เฮ็ดไว้มั่นใจมันสิ
จะไปเชื่อมัน
แต่ว่าข่อยว่าบ่เป็นหยัง รับประกัน อีนั่นนี่ ห้วย เจ้าของแท้ยังค้างใส่ห้วย เอามือใส่กกหูพุ่นแล้ว
อย่าแกะเด้อ เล็บห้ามแกะ
บ่แกะ นั่นก็บ่แกะ
เล็บมันฉีก
เออ ซื้อหยังมากินวะ เดี๋ยว
เลี้ยง เลี้ยง มื้อน่ะเลี้ยง เลี้ยงหยังมื้อน่ะ
หมอตำแยก็เวียนนี่แหละ หมอตำแยสุดดอก
เออ แต่ว่าหัวออกแม่นบ่มีปัญหานะ เพราะเพิ่นง่วน คันย่านแต่หัวบ่ออก
คันเอาขาออกก่อนนี่สิออกยากเด้ คันเอาหลังออกทั้งก้นออกเนาะ
คันเอาทั้งก้นออก มันสิเปลี่ยนจังซี่ เล็บอ่ะ
ง่าย ง่ายขึ้นฟ้า
เล็บหลังอ่ะ คันเอาทั้งก้นออก
เอาหัวจะนี่ออกก่อน ฮะ ฮะ เขาสิส่งใส่กันบ่ สัมภาษณ์เลยนะ
โอ้ย เว้าบ่เป็นดอก แนวมือ บ่ต้องเกี่ยว เกี่ยว บ่มั่นใจ ไว้ นี่นี่
เหยียบหางลูก
โอ้ ตีน
โอ้ เพิ่นสิตีนยัน <laughs> เพิ่นสิตีนยัน
ปล่อยมันปล่อย ปล่อย ปล่อยมันโลด เอามันเรื่อยพุ่น ไปเฮ็ดนะ มันมีกระต่าย มันมีใส่บ่ หากินมัน
นี่ตับออก แม่มึงเลียโพด
ตอนแลง
อย่าท่วงอย่าปาก
อันนี้ตอนแลงนะคะ ตอนแลง ตอนแลงแล้วก็ใหญ่ปานนี้ละ พอค่ำแล้วค่ะ พอดีตอนแลงก็เริ่มดูดนมแม่แล้วค่ะ เนี่ยพี่น้อง ตอนค่ำตอนแลงค่ะ เฮ้ย ห่วงลูก ลูกย่างได้แล้ว กินนมได้ละ บัดนี้งัวพ่อตาลาวจะออกอีกละมื้อเนี่ยค่ะ มื้อเดียวกัน มาโศกคักโศกแน่แท้บัดน่ะ พ่อตาเนี่ย เลี้ยงหยังมื้อเนี่ย เลี้ยงหยัง
เลี้ยงเนื้อย่าง
เลี้ยงเนื้อย่างบ่ เอา สั่งมาเลย ห้าชุดแล้วบ่
เลี้ยงน้อง
ห้าชุดแล้วเนาะ งัวออกลูกมื้อเดียวกัน สองโตเลยค่ะมื้อน่ะ
โอ้ ตัวผู้
ห่วย
กินแล้ว กินแล้ว ตัวมือ
เอา คนลงแม่งน้ำข่อยสิขี้ออก อ่ะ แม่ง อ่ะ เออ
ตัวผู้ ตัวผู้
ผู้รุ่น ผู้รุ่น
ตัวผู้ ตัวผู้
อ่ะ เออ อ่ะ เออ
เบ่ง เบ่ง
ตัวแม่ ตัวแม่
ตัวผู้
ตัวเมียนะคะ ตัวเมียค่ะ ขอเป็นตัวเมีย
เบิ่งคอขามันละ
ตัวเมีย ตัวเมีย
เอา อยากได้ตัวใด
ได้ตัวเมีย ตัวผู้
ตัวผู้
ตายเร็ว
หลง
หลงผู้
ตัวเมีย ตัวเมียค่ะ
ถ้าเป็นตัวเมียจะเลี้ยงหยัง
อ่ะ ตัวเมียนี่อยากกินหยังบอก
นั่น คันตัวผู้เด้
ตัวผู้บ่
ตำบักหุ่งติ
แล้วแต่จะหากรรมนะ
ตัวผู้เต็มที่
ตำทะเล ตัวผู้อะ เอา ลูกเขาอีกแล้ว
เออ เดี๋ยว
จะได้กินอยู่เหรอแม่ ได้กินจริงเหรอ
เอ้ย มันยากได้ลูกเอ้ยเนาะ ออกแล้วลูกเอ้ย คันนอนนั่น มันละออกอยู่ คันนอนน่ะ
นั่งทางนี้กัน
คอยละลงแบ่งน้ำมัน เออ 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 สิเราออกแม่นผู้หญิง หญิงออกลูกแต่จันจะเป็นผู้หญิงแล้ว
เออ บ่เป็นหรอก ลำบากหลาย
โอ้ มันต้องไปในปรารถนาไปไหนก็เป็นผู้ชายแล้วเกิดชาติหน้า
เอาปัจจุบันนี่ละ เอาออก เอาออก เร็วๆ เอาได้เป็นหมู่กัน
ไปสิออกก่อนล่ะ
เอาลองงามๆ แล้ว
เอาตำ เอานี่ปิด พี่แตงโมมันเป็น เอาตำอยู่กวนนั่นอีก
ลุ้นนำกันค่ะ เบ่งซอยเพิ่น ออกง่ายๆ เด้อ หล่าเอ้ย
เอามันหนีบ่ได้บ่เนี่ยฮะ
ได้แล้ว เชือกก็ผูกมันไป
มันกี่ดื้อย่างแล้วปะ
เอาเบ่ง
ยังไง ห้วย ขาคือเป็นเอียงแข็งซั่น ขาตัวนี้ ตัวนั้นคือบ่ออก คือออกลงช่องซั่น
เออ
เกี่ยวละ
ให้แม่ตาจันเป็นผู้เจ้า เอา เออ สอง สาม เบ่งใส่ละ เอาเบ่ง เอาแม่น อันนี้ของตา
แม่ แม่ อ้าว มาหลายแท้มันน่ะ
ค่อย เออ
อ้าว
โอ้ เอาซอยละ เออ โอ้ ถ้าบ่ซอยนี่บ่ไหวเนาะ
แม่ ตัวเมีย
แม่
โอ้ เราฮู้จักอยู่ไว้ช่วงจังหวะมันเบ่งเราค่อยดึง
เออ จังซั่นตั๊ว
ว่าแม่นดึง อ๋อ สี่สุ่ม
จังว่าหมอตำแยน่ะ เออ ออกแล้ว ออกแล้ว เอาแม่สิซนเจ้า
โอ้ บ่ได้
โอ้ หวงลูกคัก
โห นี่ก็ตัวน้อยวิ่งหนีเลย
โอ้ บ่ได้จกฮอดปากเลย เออ
ออกแล้วค่ะ ออกแล้ว ตัวแม่ตัวผู้เนาะมันน่ะ
ลุ้นซอยกันเด้อค่ะ
เออ ให้มันเลี้ย
เขาก็ใหญ่ๆ น่ะติ
โอ้ ตัวนี้หวงลูกคักค่ะ
กล้วยน่ะ แต่จัดซื้อมา ซื้อกล้วยมาน่ะ ฆ่าเจ้าของตายทั้งสองคน เขาฆ่าโทรทัศน์เด้ งัวนี่ก็ฆ่าคือกัน
แม่น
ยำหน่อย
โอ้ย พ่อหมอแล่นเลยพี่น้อง
พ่อหมอนี่กินบ่หลีบ่ได้ออกดอก
บอกไง
พ่อหมอแล่นเลย แม่หวงลูกตัวน่ะ
พ่อหมอค่ะ ใครที่ว่าคลอดลูกก็ โอ้แม่น งัวคลอดลูกเอิ้นพ่อหมอได้เด้อ
ครับ ก็รออยู่
ตัวผู้ ตัวผู้
โอ้ย เสียใจเด้ ตัวผู้
ตัวผู้ ตัวผู้
ตัวผู้ก็มีราคาคือกัน เป็นพ่อพันธุ์ <laughs> บ่ได้กินเนื้อย่างจ้อย บ่ได้กินเนื้อย่างซ้ำ
ได้กินอันตำทะเล
ตำทะเลมื้อน่ะ ตำทะเล เนื้อย่างหาสูตรบ่ได้กินซ้ำพี่น้อง
เสียใจเด้
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ค่ะ